สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนนแล้วก็ครอบครัวสาวมอญอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เรากำลังเดินทางไปที่
นี่ค่ะ นี่นะผม
หมู่บ้านอีกตองนะคะอ๋อ
หมู่บ้านอีตองปีล็อก
บ้านอีตอง ปีล็อกนะคะ เป็นเหมืองใช่ไหม
เมืองปีล็อก
ตอนนี้พี่นัทก็กำลังขับรถอยู่นะคะกำลัง
ครับ
หน้าตาครุ่นเครียดนะคะ แล้วก็มีลูกชายด้วยนะคะ น้องนิวตันสวัสดีครับก่อนลูก
ครับ
สวัสดีครับ น้องนิวตันก็ไม่สบายนิดนึงนะคะ ตัวอุ่นๆ ไม่รู้ว่าจะอันนี้ไหมนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีน้องด้วยนะคะ มีน้องสองคนค่ะ มีน้องอันนี้เป็นน้องชาย <laughs> น้องชายแล้วก็น้องสะใภ้นะคะ ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เรากำลังเดินทางกันอยู่ จริง ๆ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ไม่นาน มันชั่วโมงกว่านะคะ เราเดินทางจากกรุงเทพนะคะ เดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงกว่านะคะ ถ้าตั้งในแมพนะคะ แต่เราก็เดินทางมาพักบ้างกินข้าวบ้าง เข้าห้องน้ำก็กินเวลาไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ มาม่าน้องนิตัน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางอยู่ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ดีดีนะคะ เหมือนก่อนหน้านี้ฝนปรอยๆนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ฝนตกฝนหยุดตกแล้ว แต่ดีนะคะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าโค้งค่อนข้างเยอะนะคะ 399 โค้งอ๋อนิวตันครับ
นิวตันนิวตัน นิวตัน นี่พ่อมานี้
ครับ ครับ ตอนนี้ก็เรากำลังเดินทางข้างหน้ามีจุดน่าจะเป็นจุดพัก แล้วก็สำหรับคนเดินอ๋อตรงนี้ไงเป็นห้องน้ำเขาก็จะมีจุดพักสำหรับคนเดินทางนะคะสำหรับแบบพักรถหรือว่าเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ก็รถค่อนข้างเยอะนะคะ เข้าออกค่อนข้างเยอะเลยค่ะ คิดว่าคนมาเที่ยวค่อนข้างเยอะ หลังๆมาก็เป็นกระแสขึ้นมาอีกนะคะ มันก็เลยแบบหาที่พักค่อนข้างยาก ตอนนี้น้องแนนก็จะไปพักกันแค่คืนเดียว เราไปพักแค่คืนเดียวนะคะ เพราะว่า เวลามีแค่นี้นะคะ จริง ๆ ก็หยุด4 วันค่ะ แต่พี่นัทไม่ได้หยุดนะคะ ก็เลย พอพี่นัทไม่ได้หยุดก็เลยได้มาแค่แบบ1 คืนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ1 คืนก็ดีแล้วนะคะ อย่างน้อยก็ได้เที่ยวได้พักผ่อนบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีที่เที่ยวไหม นะคะ ถ้ามีที่เที่ยวข้างหน้าก็เดี๋ยวจะแวะอีก
วันนี้มันไม่ทำให้
โอ้โหฝั่งนี้ภูเขาสวยมากค่ะ
ไม่ทำให้
ทางนี้ภูเขาสวยมากเลยค่ะ มีหมอกบางๆนะคะ สวยเลยโอ้สวยจังสวยจัง
คนหนึ่งคนสองคนสาม
สวย
คนสาม
น่าจะฝนตกแล้วมันก็เกิด
ใช่ สวยมากเลยอะหมอกหนามากตรงนี้ เบาๆนะครับลูกเบาๆนะครับเบาๆเบาๆนี่ โอ้โห บ้านแถวนี้ก็สวยนะคะ เนี่ย เป็นบ้านที่แบบ คนมีตังก็มาสร้างบ้านอยู่แบบนี้น้องแนนว่าน่าจะดีนะคะ เพราะว่า น่าคนมีตังไงทำไมอ่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆเลย ถ้าน้องแนนมีตังก็คงจะมาสร้างบ้านอยู่แบบนี้แหละค่ะ อยู่กับธรรมชาติดีกว่า ตอนนี้ก็จะเป็นชุมชนหน่อยนะคะ ก็จะมีแบบมีบ้านมีเรือนบ้าง แต่จุดที่ผ่านมายังไม่มีบ้านนะคะ มีบ้านก็ห่างกันมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันจุดหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะขับไปทีเดียวถึงที่นู่นเลยไหมหรือว่าเจอจุดไหนที่แวะ เดี๋ยวน้องแนนจะถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ